ผมชื่อเฉลิมเกียรติแถมสิริครับผมเป็นช่างวัดสารพัฒนึกต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กความภาคภูมิใจของจังหวัดอุบลที่ว่าได้เฮ็ดเทียนเป็นประเพณีสืบสานต่อกันมาเพราะว่าเฮ็ดมานานมันโดนแล้วแล้วก็จะสืบสานต่อไปเรื่อยๆมีอุปสรรคก็คือแดดร้อนก็เฮ็ดติดลายบ่ได้ลายก็สิโยดแล้วก็ตอนฝนตกก็ติดลายยากลายมันแข็งติดลายบ่ค่อยอยู่อยากให้สืบทอดต่อไปเรื่อยๆจนชั่วลูกชั่วหลานเพราะว่าตอนนี้ก็สืบทอดให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดต่ออยู่ครับฝึกให้ลูกเฮ็ดเทียนเฮ็ดหยังซอยนะครับผม
ชื่อนางสาวจินตนาบัวแดงค่ะ อยากมาช่วยแล้วก็อยากมาทำบุญก็เลยมาเป็นจิตอาสาค่ะ เราจะได้เอาต้นเทียนไปให้ชาวบ้านเบิ่งแล้วก็เป็นประเพณีเมืองอุบลเราน่ะค่ะ
ภูมิใจค่ะที่ได้มาช่วยทางศาสนาที่เป็นประเพณีของชาวอุบลเรา เห็นเพิ่นแกะก็อยากเฮ็ดนำเพิ่น แล้วได้เฮ็ดแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาทำ มีร่วมกิจกรรมนำเพิ่นจ้ะ จักแม่นได้รึบ่ได้ แต่ว่าเราได้มาเฮ็ดเราก็ภูมิใจ ก็คิดว่าสิได้บุญน่ะนะ ความคิดเจ้าของมันก็สบายใจก็ถือว่าเป็นบุญแล้วเนาะ